สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับผม SATEL Channel คลิปตอนนี้นะครับ จะมาแนะนำการแก้ไขปัญหานะครับ ให้กับกล่อง True นะครับ Digital เอส ดี นะครับ เป็นกล่อง True Tick สองนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับผม ก็จะเป็นรุ่น เอส ดี ครับ ขีด เอส เค หนึ่งพัน S ทับ T นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็หลังจากที่เขาเปลี่ยนจากดาวเทียม THAICOM ห้า มา THAICOM หก กับ THAICOM แปด แล้วครับ ก็ไม่สามารถรับชมได้นะครับ แล้วก็กล่องนี้ใช้อยู่กับจานระบบ C band มาก่อนนะครับ เขาไม่ยอมเปลี่ยนมาเป็นระบบ Ku band ก่อนที่เขาจะเลิกส่งนะครับ ก็จะมีปัญหายากนิดนึงนะครับ ในการ Manual OTA กลับมาให้เป็นระบบ Ku band นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่สามารถใช้กับจานระบบ C band ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นกล่องรุ่นนี้ครับผม ก็จะมีขั้นตอนในการโหลดนะครับ อันนี้ก็จะต่อกับจาน Ku band นะครับ เป็นหัว Universal เสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถรับชมได้นะครับ พอเปิดมามันก็จะขึ้นให้โหลดอยู่ตลอดนะครับผม ก็จะแนะนำขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดสวิตช์หรือเสียบปลั๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ เป็น ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ พร้อมกับกดปุ่ม exit นี้นะครับ กดย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ให้ตัวเลขขึ้น ตัวเลข สอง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  นะครับ หลังจากนั้นก็กดตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองสี่แปดห้า ไวๆนะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นหน้าโหลด แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนค่าความถี่กับค่า แอล เอ็น บี ใหม่นะครับผม ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กด exit ย้ำๆนะครับ พอเสียบไปแล้วก็กด exit ย้ำๆนะครับ กด exit ย้ำๆไปนะครับ ให้เจอเลข สองสองสอง นะครับ สองสองสอง ก็กด สองสี่หกห้า สองสี่หกห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอเลย มันจะขึ้นมาหน้า Advanced Setup นะครับ แอล เอ็น บี Type ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า Universal นะครับผม กดซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ แอล เอ็น บี ให้เป็นคำว่า Universal ครับผม แอล เอ็น บี นะครับ แถวที่สองเป็น On ครับผม ความถี่ แอล เอ็น บี High เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ครับ ถูกแล้วครับ แล้วก็ แอล เอ็น บี Low เป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ ถูกแล้วครับ พอร์ตนี่อันนี้ไม่สำคัญนะครับ หรือว่าจะกดเป็น off ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อไดเซกครับผม มาที่ความถี่นะครับ ก็ใช้ความถี่นี่ก็ symbol rate เป็น สามหมื่น นะครับ แล้วก็ Polarity เป็น Horizontal นะครับผม มาตรงคำว่า Enter นะครับ สีขาวๆเราก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ กดโอเคปุ๊บเข้าไป มันก็จะขึ้นมาโหลดให้ใหม่นะครับ มันจะเขียนว่า current software เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับผม แต่ว่าซอฟต์แวร์ที่เราต้องการอัปเกรดตอนนี้มันจะเป็นเวอร์ชันสามนะครับผม กล่องก็จะทำการอัปเกรดให้นะครับ รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องจะใช้เวลาประมาณ สาม นาทีกว่านะครับ ในการในการโหลด โอ ที เอ นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมาขึ้นหน้าเริ่มต้นนะครับ เราก็กดโอเคตรงคำว่าภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มโอเคเลยนะครับ ทีนี้กล่องก็จะโหลดพวกช่องรายการเข้ามาใหม่นะครับ จะค้างที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม หลังจากที่ โอ ที เอ เสร็จรอบหนึ่งนะครับ กล่องก็จะดับไปแล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันโหลดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอโหลดรอบที่สองเสร็จนะครับ มันจะขึ้นมา แต่ยังไม่สามารถรับชมได้นะครับ แต่ช่องการศึกษารับชมได้แล้วนะครับ แต่ว่าช่องต่างๆยังดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะแนะนำให้ในการเปิดสัญญาณนะครับ ด้วยแอปพลิเคชันของ True นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดโทรศัพท์เลยนะครับ อันนี้เราจะเข้าไปที่ มันจะเป็นแอปนะครับ บริการเติมช่องนะครับผม ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ บริการเติมช่อง True นะครับ อันนี้กด skip ไปเลยเลยนะครับ มาที่ตรงเมนูนี้นะครับ เราก็เปิดสัญญาณรับชมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เขาจะให้กรอกหมายเลขสมาร์ทการ์ดนะครับ เราก็ใส่หมายเลขสมาร์ทการ์ดไปนะครับ ถอดมาก่อนก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดส่งสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าจอเลยนะครับ กดส่งสัญญาณตรงนี้นะครับปุ๊บเข้าไป อ่า เราก็ไปดูที่หน้าจอเลยนะครับ เราต่อไว้หมายเลข สี่สิบสอง นะครับ มันก็จะเปลี่ยนมีภาพมานะครับผม เราก็กลับไปดูที่ช่อง สาม ก็ได้นะครับ กด สามสิบสาม ก็จะสามารถรับชมได้ครบทุกช่องแล้วนะครับ เลขหนึ่งก็เป็นช่อง ห้า นะครับผม ก็จะรับชมได้ครบหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการ Manual OTA กล่อง True นะครับ True Tick สอง นะครับผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด Subscribe ช่องให้ กดติดตามช่องลูกกระดิ่งให้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ